สบายดพพาายยีพี่น้องเมนี้สลากะพาเขาควยอยู่พี่น้องเ้ยอันนี้คือต้มน้ำก่อนเนาะสลกสิพามาเห็ดผกบุ่นเห็ดบุ่นหมกข้าวอ่อนพี่น้องตอนนี้เอากระกลังต้มน้ำเนาะเดี๋ยวใส่น้ำตาลลงไปก่อนพี่น้องสบายดีเดอ้อสบายดีทุกคนเนาะต้มน้ำตาลก่อนพี่น้องเลย สลัดใส่น้ำตาลสองทพีเนาะใส่ลงไปสองทพีแล้วแกนะเขาก็มาใหา้น้ำตาลค่ะมันเปื่อยกอนเนาะต้มน้ำตาลให้มันเปื่อยก่อนพี่น้องเลยสลัดใส่สองทพีไผ่หมักหวานก็ใส่หวานด้อยพี่น้องถ้าไผ่บ่มหมักหวานกะใส่ตามใจหมักมนะใส่ตามใจซอกพี่น้องเลยก่อนอื่นมดสละก็สิมาต้มน้ำตาลก่อน สลาสิมาเห็ดเห็ดวุ่นมะข้าวอ่อนพี่น้องเลยนล้วจกเอาสิมาใส่กะทิลงไปพี่น้องมาเทน้ำกะทิลงไปเนาะหหวานมันพี่น้อง้าให้อยากได้หนามันกะเอากะใส่ไว้ใสข่า,างหนาน้ำเนาะต้มต้มให้มันมัน ก่อนแล้วเขาก็มาจึงมาเสิมเสริมทั้งหนาอีกพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ปรุงแล้วเนาะต้นมน้ำกะทิก่อนพี่น้องให้น้ำกะทิมันชุกก่อนเนาะแล้วก็จึงมาเอาวุ่นลงน้ำเดือดอีกจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย แตนกองสลาก็มีหมดพี่น้องเย้ยขอตักหมดออกก่อนสวัสบบดีเด้อสวัสบบดีทุกคนนะที่เข้ามามาเบ่งบทรงส่งสลากพากินพี่น้องมัน,นี้ก็พาเขากล้วยแล้วเห็ดวันเห็ดวันวุ้นนะ น,นี่ก็สิเป็นวุ้นของเฮาเนาะเป็นวุ้นของเฮาพี่ยังบ่ได้ผสมผสมน้ำลงนะสลัดจะบตนน้ำห่อนเลยเนาะสลัดจะมาก้่อยน้ำเย็นก่อนพี่น้องเลยก้่อยน้ำเย็นบุนก่อนทามเม่นห่อนตนลงน้ำห่อนโรดเนะี่ย มันเสียดให้วุ่นทำมันแข็งตัวเนาะอาจจะมากรวยน้ำเย็นก่อนเสล้ะใส่น้ำเย็นลงไปก่อนผสมน้ำเย็นก่อนเนาะเขาจึงไปต้มลงน้ำห่อนพี่เนาะให้เนื้อวุ้นมันแตกแล้วเขาก็จะไปผสมลงน้ำห่อนเนะเาะเทลงเลย อันนี้สละใส่น้ำบรายไปได้พี่น้องใส่น้ำไปลิดหนึ่งโอ้ยใหญ่สละใส่น้ำไปลิดหนึ่งพี่น้อง เจนนะฮาก็จะมาขลุนให้วุ่นมันชุกก่อนพี่น้องถ้าวุ่นฮามันยังบอดอันเจ็บยังบอดละลายเนาะมันกระสิเห็นเป็นเม็ดแบบนี้พี่น้องเวลาเราตักจองขึ้นมาเนาะมันกระสิเป็นเม็ดขึ้นแบบนี้พี่น้องเลยเก็ต้องรอไห้วุ่นฮามันละลายตัวก่อนล้นไปเรื่อยๆพี่น้องจนกว่าวุญเฮามันสี แตกโตเนาะเป็นตัววุน้นถ้ามันสีซุกอลไรพี่นเนาตักขึ้นมาแบบนี้มันจะบวเห็นเม็ดวุ้นแล้วเฮาจึงไปเอาข่าลงเนาะหลังจากนนกนะเฮาจะมาใส่เกลือเนาะใส่เกลือหน่อยหนึ่งสองอ้เกลือบรให้มันหวานเลี่ยนเกลือมันจะไปตัดความหวานในหน่อยหนึ่งเนาะมันจะเป็นออกนวๆพี่นนอะ เราใส่เกลือลงไปเนาะตอนนี้วุ้นเ้ากะได้เคื่อยไปที่เรียบร้อยเลยพี่นอ้องเสร็จมานราเห็นเป็นเม็ดวุ้นเลยเนาะกางกินขาก็จะมา,มาใส่มักข้าวอ่อนลงไปอ,อันนี้สิเป็นมักข้าวอ่อนของสละเนาะเทลงไปเลยนี่ ได้ประมาณนี้แล้วพี่น้องเดี๋ยวเราไปบึงต้นเราทเทใส่กะละมังเลยพี่น้องไปมาทุกคนแบบน,นี้เราชิมเทผักเย็นเนาะชิมเทลงผักเย็นก่อนพี่น้องมาใส่สลากชิส่หน่วยมานํำเนาะเพราะว่าสลาเอามาเป็นหน่วยเลยเพ้าอ่อนเนาะนี่ ข้าวอ่อนก็คือสีหลายมือลนอะไะพี่น้องเลยตอนนี้เราก็มาที่ผักยินเนาะที่ผักยินลงไปพี่น้องสลัดจิเอาใส่กะละมังน้ำพี่น้องมันบ่มีบอนใส่เนาะบ่มีบ,บอลโบมีบอนใส่สลัดเลยสิใส่กะละมังนำ้ำตอนนี้มาใส่หน่วยมันก่อน มาใส่หนมะพร้าวก่อนเนาะเห็ดกินเองพี่น้องเลยวิธีเห็ดของฉลากกับซีประมาณนี้แหละโบไลไปเลยเนะาะโบไลขั้นตอนไปเลยพี่น้อง สบายสบายเลยโอ้ยอย่าหอบปากหมดเลยพี่น้องเอ้ยบูห์ว่บูห์สิตักกินงานกินยางพี่น้องสละพาแบบนั้นเลยพาแบบง่ายๆเลย รุนปากเลยพี่น้องเอ้ยลุนปากเลยลาขอตักออกก่อนมาพี่น้องใช้น้วนมันแล้วชะลากะสีมาเทใส่กกระมังเลยเทใส่กกระมังเลยพี่น้องบันเดี๋ยวจะนำบรรลุกระ,ะมังไปเลยพี่น้องเอ้ยอืมถือว่าเป็น อันจำเร็ดเช็ดชิ้นพี่น้องตัวเป็นอันจำเร็ดเช็ดชิ้นแล้วสลระเสกกระมังเอาเนาะมันบ่นมีบอนใส่พี่น้องพอดิเข่งกระมังเลยนี่ตัวจำเร็ดเช็ดชิ้นเนาะไปที่เขามาหาบึงัาชมกันฝากไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หสาระในเด้อจ้าทุกคนวันนี้ก็ะสละพามาเหตุวิธีทำบุญมะพร้าวอ่อนเนาะ ถือว่าสำเร็จเร็จชิ้นมีแต่เอามา,อาตองพูปกปลือกข้างหนามันออกนะเพื่ออยากให้หนามันได้หนามันงามก็ถือว่าเป็นอันสำเร็จเป็นที่เรีบรหอยไปทุกคนขอจบเพียงตอนนี้เด้อผมมีพี่น้องพบพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเลยเมนูหนาบายบายเด้อทุกคนเด้อนี่พี่น้องมันแข็งนอเบิ่งสละสิมาตัดเบิง่งโอ้ย นี่พี่น้องเอ้ยบัน้แข็งแล้วสละสิมาตัดเนาะมาตัดก่อนพี่น้องบันนี่แล้วก็สิมาตัดเป็นสี่เหลี่ยมตอนนี้มันเย็นเลนะ้วเนาะเย็นแล้วแต่ก็ยังเย็นบุกหักพี่น้อง ตัดเป็นกอนสีเล uh ียมบาตบคเา นี่ทุกคนนี่แข็งเป็นทีเรียบร้อยนี่ได้แซบเลยขักขับพี่น้องเอ้ยบุญหมกพัา